วันนี้ถึงคิวข้าวโพดแล้วค่ะ มาเก็บข้าวโพดกันเถอะ น่าจะแก่แล้วนะ ทำไมมันเป็นแฝดแบบเนี้ย ข้าวโพดแฝด เราจะแกะดูนะ มีสิบเม็ดถึงไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยขำ ตลกอะ ข้าวโพด เอ้ย อันนี้สวยอยู่นะ นี่ เอ้ยแต่เม็ดไม่เต็ม <laughs> แต่เม็ดเป็นแบบนี้ ทำไมอ่ะ เออก็กินได้แหละ ไหนอีก อันนี้ที่ออกอันแรก แต่ไม่น่าจะดีเนาะ อันนี้อันแรกที่ออกเลย ตรงนั้นไม่มี ตรงนี้ อุ้ยเต่าทอง เต่าทอง โอ้มากินเพี้ยเพี้ยเต็มเลย ไม่เป็นไร เราแย่งกันกินนะเพี้ย โอ้อันนี้น่าจะสวย อันนี้น่าจะภูมิใจดี อืม เออ อันนี้สวยได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ให้อภัย ข้าวโพดสวยๆของเยาวอนะคะ สวยมาก สวยไม่มีที่ติ <laughs> ผลงานปีแรกของเยาวอ ภูมิใจไหมเอ่ย ภูมิใจสิ ขอบคุณนะคะ จะไปนึ่งข้าวโพดก่อน บ๊ายบาย